ครับแล้ววันนี้เราก็จะมาแกะน้อง Nyota กันนะครับ นี่นะ คอลเลคชันนี้นะก็โอ้เป็นคอลเลคชันที่หายากมากนะเพื่อนๆนะ ก็ มีวางขายที่ Pop Mart นะ แล้วก็แป๊บเดียวก็หมดเลยนะ แล้วก็หาไม่ได้อีกเลยนะครับ ตัวนี้ก็ น้อง Nyota นะเออซึ่ง คือความรู้สึกเนี่ยจะเห็นว่าแบบเออมันเหมือนกับเป็นน้องเด็กผู้หญิงที่แบบเออแบบวาดรูปแบบระบายสีอย่างเงี้ยมันน่ารักมากเลยมันเหมือนแบบเป็นงาน art toy จริงๆนะเพื่อนอ่าซึ่งคอลเลคชันนี้ ก็จะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สิบสองแบบเหมือนเดิมนะอ่านะครับ แล้วก็จะมีหนึ่ง Secret นะ Secret เป็น ตัวไหนนะไม่มีให้ดูนะ อ่าเหมือนจะเป็นน้องที่อยู่เป็นก้อนเมฆนะอ่า นี่นะเรามาดูกันนะครับ อันนี้น้ำหนักน้องนะ ก็อยู่ประมาณปกตินะประมาณหนึ่งโล กับ อีกสี่สิบกรัมนะครับ นี่น้องก็ complete seal นะหายากมาก ปึ๊บ น่ารักมากนะคอลเลคชันนี้ชอบมากๆคือมันให้อารมณ์แบบ เหมือนแบบ ทาสีเนี่ยเป็นสีระบาย นะนี่ Nyota's Fluffy Life นะ Pop Mart นะ แล้วก็หายากนะครับ เหมือน Pop Mart ไม่ค่อยลงของนะตัวเนี้ย อ่า อย่างเงี้ย ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เพื่อนๆดูสิ แกะมาก็จะเป็นแบบ เนี่ยดูสิ เออ คือแค่กล่องก็น่ารักแล้วอ่ะเนาะ เหมือนกับ ระบายสีแบบน่ารักมากเลยอ่ะชอบมากนะส่วนตัว นี่กล่องมันเป็นแบบนี้นะ นี่นะมีสติกเกอร์ อ่ะ มาเรามาดูตัวแรกกันนะเพื่อนๆอันนี้ น้ำหนักคือดูแบบเบาๆนะ ไม่ได้หนักมากกลางๆแล้วกันอ่า อ่าอยู่ที่เก้าสิบหกกลางๆนะ แนวดิ่งนี่คือจะจะเหมือนกับมีการขยับนิดนึงนะ แนวนอนไม่ค่อยมีการขยับ อ่าปึ๊บ ตัวนี้จะเป็น นี่เปิดกล่องมาเป็นอย่างนี้นะ ฟึบ น้องก้อนเมฆ น้องก้อนเมฆ น้องก้อนเมฆคือตัวไหนอ่ะ เฮ้ย secret อ้าวเพื่อนเราได้ secret อันแรกเลยอู้ น้องก้อนเมฆเป็น secret นะ โอ้อะไรจะโชคดีขนาดนี้ นี่ไง นี่ เป็นก้อนเมฆนะ หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะเพื่อนๆ โอ้ยน่ารักมาก มีมีฐานมีอะไรอย่างนี้นะ secret นะ โอ้มาถึงเราก็ได้ secret เลยนะเพื่อนๆดูน้ำหนักกันอีกทีนะ ประมาณเก้าสิบหกนะ ประมาณเก้าสิบหกนะครับแล้วก็ แนวดิ่งเนี่ยจะมีเสียงแบบอย่างนี้นะ แต่ถ้าแนวนอนไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ โอ้เราได้ secret เลยนะมาดูตัวถัดไปนะตัวนี้เบากว่าตัวเมื่อกี้นะ อ่ะเจ็ดสิบเจ็ดเองนะ แนวดิ่งนะ อ่าแนวดิ่งก็จะ แบบเหมือนกับมีแบบขยับนิดนึงนะไม่ค่อยมีโมเมนตัมไม่เหมือนเมื่อกี้ อันนี้ก็แนวนอนมีอะไรกุ๊กกิ๊กกิ๊กอยู่ โอ้อะไรเราจะดวงดีขนาดนั้นนะเราได้อันแรกเลยนะซิน secret อ่าแล้วก็ ตัวถัดไปเป็น ปึ๊บ นิวตะ นี่เป็นน้องโฮมนะนี่น้องโฮม น้องกำลังหลบฝนอยู่นะ นี่ นะน้องโฮมน้องโฮม นี่น้อง secret นี้ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะเมื่อกี้ลืมให้ดูด้านหน้าเป็นอย่างนี้ ตกใจไปหน่อย นะ ปึ๊บมาตัวถัดไปนะตัวนี้ดูเบานะเพื่อน อ่ะเจ็ดสิบหกพอๆกับเมื่อกี้นะเมื่อกี้ก็เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนะ โอ้แต่ตัวนี้แนวดิ่งจะแบบมีพื้นที่เลยนะ แนวนอนก็มีพื้นที่เลยนะ อ่ามาดูกัน แล้วตัวนี้ก็คือ เป็นปึ๊บ น้องน้องคาวริงนั่นเองนะอ๋อน้องตัวนี้เลยนะเพื่อนๆนี่คาวริงนะ โอ้โห น่ารักมากเลยนะ การ์ดนี่คือแบบแค่การ์ดก็น่ารักเลยนะ อ่าตัวถัดมานะ นี่เป็นแบบภาพหน้ากล่องเลยนะ อ่า ตัวนี้ดูเบาๆนะ ไม่หนักมาก อ่าเจ็ดสิบแปดนะ แนวดิ่ง ก็จะแบบเมื่อกี้นะ มีการขยับนิดหน่อย อ่า นี้แปะกาวแน่นเลยนะ แปะกาวค่อนข้างแน่นนะเพื่อนๆ อึ๊บ อ่า ปึ๊บ ปึ๊บ เป็น เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ นึกว่าการพิเศษ อ๋อ นี่เป็นน้อง Brave Together นะครับ นี่ โห น่ารักมากนะ Brave Together นะ นี่ อ่า ตัวถัดมานะ ตัวนี้ก็เบานะ เหมือนทุกตัวเบาหมดเลยนะเพื่อนๆ โอ้ เบามาก ตัวนี้เบาสุดเลยนะ โอ้ เบาแล้วก็ ไม่ค่อยมีอะไรด้วยนะ ไม่ค่อยมีอะไรขยับด้วยนะ ทั้งแนวดิ่งแนวนอน จะเป็นอะไรอ่ะ เบาขนาดนี้ เป็น Lost Star เปล่า ดูน้องตัวเล็กนะ ปึ๊บ เป็น ปึ๊บ เป็น Our Secret นะ ไม่ใช่ Secret นะ แต่เป็นชื่อ การ์ดน้องนะ Our Secret โอ้ การ์ดสวยจังเลยอ่ะ อืม น้องนี่คือแบบสุดๆเลยนะ ทำดีมาก อุ้ย ตัวถัดมา ตัวนี้ก็เบานะ แต่ค่อนข้างหนักกว่าเมื่อกี้ น่าจะกลางๆ แปดสิบสาม นะ โอ้ แต่ ตรงเนี้ย จะรู้สึกแน่นนะเพื่อนๆ นะ ตรงเนี้ยแน่น แนวดิ่งไม่มีเสียง แนวนอนไม่มีเสียง เป็นกล่องที่แน่นไม่มีเสียงเลยนะ แสดงว่าต้องมีอะไรที่แบบเยอะๆ เป็นนี้เปล่า Kitten Hug เดาว่าเป็น Kitten Hug นะ เพราะว่าดูน่าจะมีอุปกรณ์เยอะ โอ้ติดกาวติดกาว ช่วยด้วย ติดกาวอ่ะ ไปไหมออกไหม อ่าออกแล้วนะ ดูสิ อุปกรณ์เยอะมากเนี่ยมีอะไรสีเหลืองด้วยอ่ะ อ๋อโหน้องมีแบบมีหมวกนะงอบงอบหรือเปล่าเหมือนหมวกเวียดนามนะ อันโนโรสอ๋อน้องแบบเดินหลงทางซะงั้นนะ นี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่ ไป อ่า ตัวนี้ก็เบาๆนะ มาดูกัน เจ็ดสิบห้านะ แนวดิ่งนะเหมือนมีเสียงแบบ เม็ดเล็กๆคล้ายทราย แนวนอนไม่ค่อยมีเสียงนะ มาดูกันเป็นอะไร ปึ๊บ อ่ามีอะไรสีเขียวๆด้วยนะมาดูกัน เป็น โอ้การ์ดสวยจังเลยนะ Warm Sunlight นะโหน้องถือแมวน่ารักมากเลยอ่ะ น่ารักจริงๆนะ อ่า มา ตัวนี้ก็เบานะ เบาหมดเลยนะคือ Secret เนี่ยจะหนักสุดนะเมื่อกี้ Secret เนี่ยจะหนักประมาณเก้าสิบ หกนะตัวอื่นนะไม่ค่อยหนักมาก นี่ เนี่ยเจ็ดสิบสี่อะไรเงี้ยนะอย่างนี้นี้ ก็จะมีเสียงแบบโยกไปโยกมาเยอะเลยนะ ปึ๊บเป็น แกะไม่ออกแล้วเพื่อน เดี๋ยวนะอ่ามาแล้ว อันนี้เป็น โอ้ แดชนะอ๋อนี่ด้านหลัง อ๋อน่ารักมากนะเพื่อนๆน่ารักจริงๆ นี่ตัวนี้ก็เบาอีกนะเพื่อนๆ เจ็ดสิบแปดนะครับ นี่เสียงแนวนอนแนวดิ่งนะ ไม่ค่อยเยอะนะ ปึ๊บ เบาอย่างนี้ น่าจะเป็นตัวนี้เปล่า ตัวที่เป็นแบบ เมื่อกี้อยู่ไหนนะ ที่เป็น Lost Star อะไรอย่างเงี้ยนะ อ่า เรามาดูกันปึ๊บเป็น แล้วมีสีเขียวๆด้วย ปึ๊บ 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 อ่า A Brief Escape นะ อ๋อ น่ารักมาก A Brief Escape นะครับ อ่า เหลือสามกล่องสุดท้ายนะเพื่อนๆ อ่า อันนี้หกสิบสี่นะ เบาอีกแล้ว แนวดิ่งก็มีพื้นที่อยู่นะอ่า เป็น ปึ๊บ โอ้ การ์ดสวยมากนะ อ่า น้องลอสตาร์นี่เองนะ โอ้ ว่าแล้วว่าต้องเบานะ ตัวนี้ หกสิบห้า เองนะครับ นี่ ตัวนี้ก็หนักขึ้นมานิดนึงนะ แปดสิบเจ็ด อ่า ตัวนี้หนักขึ้นมานิดนึง แล้วก็ ตรงนี้เหมือนจะแน่นนะ เนี่ย ตรงนี้มันจะแน่น แน่น แน่นนิดนึงนะ อ่า แล้วหนิ่งเสียงไม่ค่อยมากนะ แน่นอนนะ ก็ไม่เสียงไม่ค่อยเยอะ ปึ๊บ เป็น โอ้ย น้องตัวนี้น่ารักนะ คิตเติ้ลฮัก น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ นะ เนี่ย เห็นไหม คือถ้าบีบตรงด้านข้างเนี่ยมันจะเหมือนจะมีแบบ มี มีตัวน้องแมวอยู่อะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็จะรู้สึกได้นะ ตรงช่วงตรงกลางเนี่ย ตรงช่วงตรงกลางตรงนี้นะ น้ำหนักเมื่อกี้นะ เนี่ย ประมาณ แปดสิบห้า แปดสิบ เดี๋ยวนะ แปดสิบ แปดสิบแปด แปดสิบเจ็ด นะ อืม น่ารักมาก ตัวสุดท้าย อ่า เราก็จะขาดอะไรไปนะ ลองมาดูนะ อ่า ตัวนี้ก็เบาๆ โอ้ หนักนิดนึง หนักนิดนึง เจ็ดสิบสี่ นะ อ่า แล้วก็เหมือนจะมีตรงนี้แน่นๆนะ พลาสติกแน่นๆ นะ อ๋อ แนวดิ่งก็มีเสียงอยู่ค่อนข้างเยอะนะ ไป ปึ๊บ เป็น ปึ๊บ โอ้ น่ารักจังเลย Little Mountain นะ น้องไปปีนเขาที่ไหนเนี่ยนะครับ นี่เราก็จบกันไปแล้วนะ นี่เราก็เราได้ secret ด้วยนะสำหรับตัว Nyota นะก็คือน้องตัวนี้นะ โอ้ เป็นก้อนเมฆนะ Cotton Candy Daydream นะครับ นี่ โอ้โห ดูสีการ์ด สวยมากนะเพื่อน สวยมากนะครับ อ่า เนาะก็ใครก็ลองหาไปหาจุ่มได้นะ ที่ตามร้านนะครับ อ่า ตัวนี้คอลเลกชันนี้ก็จะหายากนิดนึงนะ อ่า แล้วก็ยังไงก็เวลาไปที่ร้านก็อย่าไปเขย่าหรือว่าอย่าไป เอ่อ ทำอะไรที่มันรุนแรงนะ อ่า เพราะว่าเดี๋ยวอาจจะทำให้ตัวน้องเนี่ยอาจจะเสียหายได้ เราก็แค่แบบจับเล็กๆน้อยๆนะ อ่า จับน้ำหนักจับอะไรนะ ขยับนิดนึงเนี่ยพอได้นะครับ นี่นะสำหรับตัวคอลเลคชันตัว Nyota นะครับ